สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มีของฟรีมาแจกรัวๆเลยค่ะ รอดูช่องพี่แป้งชมได้เลยนะคะ ใครที่ชอบโดมินัสนะคะน้องๆบอกเลยว่าห้ามพลาดชิ้นนี้เด็ดขาดเขาแจกเพียงแค่ 2,500 ชิ้นเพิ่งมาใหม่ล่าสุดเป็นโดมินัสสีแดงดำแบบนี้บอกเลยว่าโคตรเท่ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ เราไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง และแบบนี้พิเศษหน่อยนะคะน้องๆเมื่อน้องๆเข้ามาเดี๋ยวน้องกดเคลมได้เลยนะคะน้องๆจะได้ฟรีมาเลยค่ะ10 spin ซึ่งเราก็ต้องใช้เหมือนกันซึ่งด้านบนน้องๆจะเห็นว่าพี่แป้งตอนนี้เนี่ยมีอยู่แค่10 spin ใช่ไหมคะทุกคนเรานะคะต้องใช้นะคะ spin ในการหมุนวงล้อแบบนี้นะคะหมุน spin ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนกว่าน้องๆนะคะจะ spin ได้โดมินัสนั่นเองแต่พี่แป้งแนะนำน้องๆเลยนะคะว่าอย่าแบบได้ทีละ1 2 3 spin แล้วหมุนนะคะ แนะนำว่าให้ยืนรอ AFK ไปนะคะ จนกว่าตัวเองจะมี spin สักประมาณ100 200 แล้วค่อยหมุนทีเดียวนะคะ ซึ่งการได้ spin มาคือการที่น้องเนี่ยยืน AFK อยู่ใน map นะคะ ให้น้องๆยืน 1 นาทีน้องๆก็จะได้1 spin ยืน 10 นาทีก็ได้ 10 spin แล้วค่ะ ซึ่งยืนไปเลยนะคะ เก็บสะสม spin ไว้เยอะๆแล้วหมุนทีเดียวค่ะน้องๆอย่าหมุนทีละนิดทีละหน่อยค่ะ รู้สึกมันจะนานนะไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วค่อยหมุนทีเดียวเลย